หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอน ถล่มค่ายเวียดกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ สิบเก้า ตอนจบ ความเงียบจากเสียงอาวุธทั่วบริเวณเกิดขึ้นอีกครั้ง เสียงเฮลิคอปเตอร์ระลอกที่สามที่ดังแว่วมาให้ได้ยินจ่าดาวเหนือเหลือบดูเวลาเห็นว่าเหลือเวลาเกือบ ยี่สิบ นาทีจึงจะสว่างได้ ปืนใหญ่จากฐานบ้านแตงที่ห่างออกไปแค่ แปด กิโลเมตรยังยิงไม่ได้เพราะไม่สะดวกในการปรับการยิง ความจริงแล้วปืนใหญ่นั้นทำการยิงได้แม้ในเวลากลางคืนแบบนี้ แต่สถานการณ์ที่อันตรายใกล้ฝ่ายเดียวกันจ่าดาวเหนือจึงต้องรอไปก่อน ในการส่งลงครั้งสุดท้ายพันตรีโรเจอร์ต้องสั่งให้นักบินทำการส่งลงที่ขอบตีนเนินเพื่อป้องกันอันตรายที่จะมีหากไอเวียดกงคนใดคนหนึ่งเล็ดลอดแหวกวงล้อมออกมาได้แล้วชั่วระยะเวลาไม่ถึงสิบนาทีจากการส่งลงทุกอย่างก็พร้อมกำลังทหารม้งวางเป่าจำนวน หนึ่งพัน คนพร้อมด้วยอาวุธนานาชนิดเท่าที่มีในกองทัพสหรัฐอเมริกาได้เข้าประจำการที่สันเนินรายล้อมรอบค่ายเวียดกงจนหมดทุกจุดทุกด้านอาวุธหนักแต่ละชนิดถูกวางสลับกันเพื่อเป็นการกระจายอำนาจการยิงให้ทั่วพื้นที่ ความจริงแล้วในตอนนั้นทางด้านความเคลื่อนไหวภายในค่ายของมันจ่าดาวเหนือคิดว่าพวกเวียดกงคงออกมาเกาะอยู่แถวขอบค่ายหมดแล้วจากเหตุการณ์การปะทะที่สันเนินทั้งสามจุดกับการมีเฮลิคอปเตอร์มาส่งเสียงดังกระหึ่มรอบค่ายมันคงรู้แล้วว่าพวกมันได้ตกอยู่ในวงล้อมเสียแล้วแผนการปฏิบัติในตอนนี้จ่าดาวเหนือต้องรอแสงสว่างที่จะใช้สำหรับการปรับปืนใหญ่การที่ใช้ปรสที่มีอยู่ระดมยิงเข้าไปคงไม่ได้ผลเท่าใดนักเพราะในใจกลางค่ายคงไม่มีพวกมันอยู่ดังนั้นจึงควรเก็บกระสุนไว้ยิงพวกมันที่จะออกมาเกาะขอบค่ายที่สามารถมองเห็นได้หลังสว่างแล้วจะดีกว่าแล้วในระหว่างการคอยเวลาก็ไม่ลืมที่จะวิทยุเตือนไปยังทุกจุดโดยเฉพาะพวกม้งที่เกาะอยู่ตีนเนินด้านในนั้น กระทั่งแสงทองปรากฏลำไรลำไรที่ขอบฟ้าด้านตะวันออกรัศมีการมองเห็นพอทำได้ในระยะสัก สองถึงสาม กิโลเมตรจ่าดาวเหนือจึงเริ่มแผนทันที คิงคองจากซันไลท์ภารกิจยิงเปลี่ยน โอเคจากคิงคองว่ามาเลย จากซันไลท์พิกัดที่หมาย เจ็ดหนึ่งสี่สองหนึ่งแปด มุมภาคตม สองพันเจ็ดร้อย ค่ายเวียดกงกลางป่าทึบขอกระสุนควันขาวก่อนโอเคไหมโอเคซันไลท์กระสุนควันขาวพิกัด เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า ยิงไปแล้ว ปืนใหญ่จากฐานบ้านแตงยิงนัดแรกออกไปทางด้านขวาของเป้าหมายก่อนแล้วจึงปรับให้เข้าเป้าหมายต่อไปเวลาเพียงชั่วครู่เสียงระเบิดดังขึ้นไม่แรงนักกลุ่มควันสีขาวเงินยวงพุ่งพวยขึ้นมาเหนือดงไม้ทึบ สาย สองพัน ลด หนึ่งพัน เปลี่ยนจ่าดาวเหนือทำหน้าที่ผตนสั่งคำแก้ตำบลกระสุนตกทันที ยิงไปแล้วเสียงวิทยุจากคิงคองดังแจ้งมาให้ทราบคราวนี้คนตรวจเปรียบเทียบระยะห่างตำบลกระสุนตกได้ทันทีจึงคำนวณเพื่อปรับให้เข้าสู่เป้าหมายอีกครั้งสายแปดร้อยลดห้าร้อยเปลี่ยน กระสุนควันขาวนัดที่สามตกลงในเขตบริเวณเป้าหมายพอดีโดยกินไปทางขวาของจุดศูนย์กลางไม่กี่ร้อยเมตร โอเคคิงคองคราวนี้หมายกึ่งกลางด้านบนของเป้าหมายเลยนะซ้ายสองร้อยเพิ่มสี่ร้อยห้าสิบเปลี่ยน กระสุนตกขอบบนของเป้าหมาย โอเคคิงคองสวยมากคราวนี้หมายกึ่งกลางด้านล่างเลยนะลดเก้าร้อยเปลี่ยน คราวนี้กระสุนควันขาวเกิดเป็นแนวบนล่างขอบบริเวณค่ายชนิดที่เป็นเส้นตรงลากผ่านกลางพอดี โอเคคิงคองแนวนัดที่สามกับนัดที่สี่ลากผ่านกลางค่ายเลยแจ๋วจริงๆคราวนี้ว่าไปเลยกระสุนระเบิดชนวนถ่วงเวลากองร้อยยิงหาผลยิงไปเลยจนกว่าจะสั่งหยุดโอเคไหมเปลี่ยนโอเคซันไลท์จะจัดการให้เลย แล้วหลังจากนั้นไม่กี่นาทีกระสุนปืนใหญ่แบบฮาวิเซอร์ทั้งขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรและหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรมีเสียงวีดวิ่งตัดอากาศข้ามหัวตกหายเข้าไปในดงไม้ทึบแล้วระเบิดตัวเองหลังกระทบพื้นดินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกึกก้องไปทั่วหุบเขา ประกายไฟแวบวับกับกลุ่มควันสีดำลอยฟุ้งขึ้นมากิ่งไม้ต้นไม้ที่ทานแรงระเบิดไม่ไหวร่วงหล่นล้มลงกองกับพื้นระเนระนาดไปหมด ศูนย์อำนวยการยิงของปืนใหญ่เมื่อทราบขอบเขตของพื้นที่เป้าหมายจึงใช้หมุดปักระยะทำการย้ายการยิงไปทีละยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรส่งหลักฐานยิงให้ปืนแต่ละกระบอกจำนวนกระสุนนั้นไม่ใช่แค่เป็นสิบแต่มันเป็นร้อยที่ต่างระดมยิงเข้าไปเท่าที่กองทัพสหรัฐอเมริกาจะหากระสุนมาให้ยิงได้ แสงสว่างมากขึ้นต้นไม้ที่ล้มลงจนบางแห่งมองเห็นอาคารไม้ไผ่ที่ปลูกสร้างอยู่เบื้องล่างแต่ดูเหมือนมันจะไม่เสียหายเท่าที่ควรแม้ว่าแทบไม่มีที่ว่างที่รอดจากสะเก็ดลูกปืนใหญ่เลยก็ตามคนวางแผนจึงเปลี่ยนแผนใหม่ทันที คิงคองจากซันไลท์เปลี่ยน จากคิงคองเปลี่ยน มีกระสุนเพลิงไหมเปลี่ยนมีจะใช้หรือไงโอเคหลักฐานเดิมกระสุนเพลิงใส่ไปเลย ดูเหมือนทั้งจ่าดาวเหนือทั้งสอยหรือศูนย์อำนวยการยิงจะเกิดความมันในอารมณ์พอๆกันกับการยิงในครั้งนั้นหลังจากนั้นเพียงชั่วครู่โดยที่ปริมาณการยิงไม่ได้คาดหวังแต่อย่างใด แรงระเบิดของกระสุนที่ดังค่อยกว่าตอนแรกเล็กน้อยตรงที่มีผืนประกายไฟสีขาวจัดจนรู้สึกแปลบลูกในตาลูกไฟที่มีความร้อนชนิดละลายโลหะได้กระเด็นออกจากจุดระเบิดพุ่งเข้าปะทะกับสิ่งที่มีอยู่รอบตัวจนเกิดไฟลุกขึ้นในบัดดลใครจะเชื่อบ้างเราว่าบรรดาลูกไฟเหล่านั้นอันตรายมากกว่าสะเก็ดของระเบิดที่เป็นเหล็กมากมายนักความร้อนแรงในการเผาไหม้ปริมาณที่มากมายกว่าหลายสิบเท่าและที่สำคัญคือลองได้ติดแล้วดับยากที่สุดเพราะสิ่งที่เป็นตัวร้อนนั้นเป็นส่วนของฟอสฟอรัสที่ไม่มีอะไรไปดับมันได้เลย กระสุนเพลิงที่พันตรีโรเจอร์เตรียมไว้ใช้เป็นพิเศษสำหรับภารกิจนี้โดยเฉพาะนัดแล้วนัดเล่าที่ปืนใหญ่ระดมยิงออกไปการย้ายตำบลกระสุนตกอย่างประณีตของศูนย์อำนวยการยิงทำให้บริเวณก้นหุบที่เป็นที่ตั้งค่ายทั่วทั้งบริเวณกลายเป็นทะเลเพลิงเชื่อได้เลยว่าคงไม่มีพื้นที่ที่เหลือให้สิ่งมีชีวิตหลบซ่อนจากอำนาจของไฟและความร้อนเหล่านั้นไปได้ พันตรีโรเจอร์จ้องมองภาพต่างๆในเหตุการณ์อย่างเอาจริงเอาจังตรงกันข้ามกับจ่าดาวเหนือที่นั่งทอดหุ่ยสูบบุหรี่อย่างสบายอารมณ์ นอสตา คุณคิดว่าพวกวีซีมันจะถูกทำลายลงไปไหม จากอะไรครับปืนใหญ่เหรออืมก็นั่นแหละ ไม่หรอกครับเมเจอร์พวกมันมีเวลาพอตอนนี้พวกมันมาหลบอยู่ที่ตีนเนินกันหมดแล้วอยู่แต่ว่ามันจะลอยพวกเราลงไปหามันหรือมันจะบุกขึ้นมาแหวกวงล้อมเท่านั้นเอง ผมยังมองไม่ออกเลยว่าจะเผด็จศึกมันได้ไงไม่ยากหรอกครับเมเจอร์เดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวผมใช้ปืนใหญ่หยุดยิงแล้วผมอยากให้เมเจอร์ติดต่อขอเครื่องบินจะเป็นฮอก็ได้นะมาบินวนเวียนคอยลาดตระเวนสังเกตการหน่อยก็ดีโอเคนอสตาเดี๋ยวผมจัดการให้ จ่าดาวเหนือสั่งปืนใหญ่หยุดยิงเมื่อเห็นแล้วว่าตลอดทุกตารางนิ้วของบริเวณเป้าหมายต่างกลายเป็นทะเลเพลิงไปหมดแล้วเราก็เริ่มสั่งการทางพื้นดินทันที จากนอสตาถึงพูม่าทุกหน่วยเปลี่ยน ช่วงเวลาไม่นานบรรดากองกำลังทหารม้งวางเป่าภายใต้รหัสพูม่า หนึ่งถึงแปด ต่างทยอยเรียงลำดับกันตอบรับกลับมา ให้พูม่าทุกชุดส่งกำลังลุกไปข้างหน้าสามสิบเมตรให้ปลสปืนกล สิบสองจุดเจ็ด ยิงข่มบริเวณตีนเนินชุดไหนพร้อมเริ่มได้เลย นั่นเป็นคำสั่งขั้นแรกของคนวางแผนเผด็จศึกค่ายเวียดกงยังจ่าดาวเหนือกำลังนักรบเผ่าม้งทั้งแปดชุดชุดละยี่สิบคนลุกลงสู่เบื้องล่างของเนินเขาด้วยการอาศัยลัดเลาะไปตามที่มีกำบังอยู่มากมายอย่างรวดเร็วเสียงปรสขนาด ห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรผสานเสียงปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรเป็นการยิงไม่ได้หวังผลในการทำลายเท่าใดนักเพราะไม่ปรากฏความเคลื่อนไหวเหล่าศัตรูให้เห็นเพียงแต่คนยิงจะเลือกเล็งเอาตรงไหนที่คาดว่าจะมีเวียดกงหลบซ่อนตัวอยู่เท่านั้นเอง พูม่าทุกชุดเสริมลงไปอีกจ่าดาวเหนือสั่งการซ้ำลงไปอีกเมื่อเห็นว่าการลุกลงไปของชุดแรกไม่มีอะไรต้านทานจากพวกเวียดกงเลยกระสุนจากปลสและปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรยังคงระดมยิงเข้าไปอย่างต่อเนื่อง ดาวเหนือจากพูม่าหนึ่งว่ามาเลยพูม่าหนึ่งเปลี่ยน สงสัยมันจะแหวกวงล้อมทางด้านผมนะรู้สึกมันแห่กันมามากเหลือเกินโอเคพูม่าหนึ่งตึงกำลังไว้ให้หนักเดี๋ยวชุดทางด้านข้างเสริมเข้าไปอีก ดูเหมือนว่าช่องทางนั้นเป็นเพียงช่องทางเดียวสำหรับการเข้าออกค่ายของมันและชุดพูม่าสามกับพูม่าสี่ของสองพี่น้องนักรบเผ่าม้งก็ได้รับคำสั่งให้เสริมกำลังทันที อาวุธ เอ็ม เจ็ดสิบสอง และ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ถูกสั่งให้ระดมยิงเสริมปลสกับปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรเข้าไปอีกอยากจะดูสิว่าไอ้เวียดกงที่อยู่ในภูมิประเทศที่เสียเปรียบกว่าแบบนี้มันจะทนไหวไหม ดาวเหนือมันไม่ยอมหยุดเลยว่ะถ้าไม่หยุดก็ยิงให้หนักเข้าไปครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าในตอนนั้นส่วนที่เป็นเสียงของปืนเล็กพวก เอ็ม สิบหก กับอาก้าของทั้งสองฝ่ายมันเป็นเสียงของใครต่อใครบ้างเสียงมันระงมเซ็งแซ่ไปหมดเสียงระเบิดของกระสุนที่มีขนาดใหญ่ระเบิดตัวเองทำให้บรรยากาศในตอนนั้นดูอึงอนสับสนอลหม่านจำนวนม้งกว่าหนึ่งร้อยคนถูกสั่งเสริมให้มากขึ้นอีกดูเหมือนกำลังของทั้งสองฝ่ายจะมากน้อยกว่ากันไม่เท่าไหร่นักเวียดกงยังได้มีโอกาสอาศัยที่กำบังรัดเลาะบุกขึ้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆแม้ว่าจะโดนพายุกระสุนจากอาวุธหนักกระหน่ำอยู่ตลอดเวลาก็ตามเพราะเวียดกงมองเห็นแล้วว่าการลุกเข้าหาเท่านั้นที่จะมีโอกาสรอดออกไปได้การอยู่กับที่กับการถอยเป็นการตายชัดๆเวียดกงไม่ยอมถอยแต่กลับลุกหนักขึ้นอีกจนบางครั้งมันเหมือนจะได้ผลที่มันเล็ดลอดบุกขึ้นมากระทั่งมองเห็นกันอย่างชัดเจนทั้งสองฝ่ายเมื่อมองเห็นตัวกันแบบนั้นจึงกลายเป็นเรื่องของการเสี่ยงดวงกันว่าใครจะไวกว่าใครใครแม่นกว่าใครก็ย่อมมีสิทธิ์อยู่รอดทั้งสองฝ่ายต่างล้มตายเป็นผีเฝ้าหุบเขาบ้างพิกลพิการรอรับความช่วยเหลือซึ่งยังหาไม่ได้ในตอนนั้น เอ็ม สิบหก ในมือของพันตรีไผ่หรือจะเป็นของใครก็ตามปล่อยกระสุนออกไปจนลำกล้องแทบละลายซองกระสุนเก่าถูกถอดออกแล้วโยนทิ้งเปลี่ยนซองใหม่เป็นว่าเล่นหัวหน้าชุดที่ควบคุมทางด้านนั้นเลือกจุดที่อยู่กึ่งกลางบริเวณแนวต้านทานส่งเสียงออกคำสั่งดังลั่นไปหมดแม้ว่าปืนจากทางด้านม้งจะมีจำนวนมากกว่าเป็นเท่าตัวแต่ก็ไม่สามารถต้านทานแนวบุกทะลวงของเวียดกงไปได้ไม่มีการหยุดรีรอเพื่อปรับขบวนโจมตีให้เสียเวลาเวียดกงลุกเป็นหน้ากระดานเข้าหาแนวของม้งอย่างลืมเป็นลืมตายม้งหลายคนต้องพลาดท่าเมื่อถูกเจาะทะลุทะลวงอย่างรุนแรงกระทั่งกลายเป็นช่องโหว่ให้เวียดกงผ่านไปได้ เวลายังไม่สายดีนักที่เหตุการณ์จะจบลงพันตรีโรเจอร์ดูจะพอใจกับผลงานเมื่อทราบรายงานว่าเวียดกงที่เล็ดลอดออกไปได้มีจำนวนไม่ถึงห้าสิบคนในขณะที่เก็บศพของพวกมันได้มากต่อมากนักนับว่าเสี้ยนหนามที่คอยทิ่มแทงกำลังทหารสหรัฐอเมริกาบริเวณทุ่งไหหินนั้นได้ถูกถอนรากถอนโคนจนหมดแล้วแม้ว่ากำลังฝ่ายม้งต้องสูญเสียไปบ้างแต่ก็นับว่าคุ้มค่าและถือเป็นของธรรมดาในการรบไม่ว่าสมรภูมิไหนก็ตาม